สวัสดีครับ ผมครูประสาน เน็กพิมพ์ครับผม จากอุบลราชธานีครับผม ขออนุญาตบรรเลงลายแมงภู่ตอมดอกกับโปงลางทางอุบลนะครับ ฝากพี่น้องเฮาติดตามนะครับ ทางช่องคิดฮอด Channel นะครับผม ผลงานฝากพี่น้องเฮานะครับ จั่งใดแล้วขออนุญาตนะครับ นำเสนอนะครับ ลายบรรเลงฝากต้อนพี่น้องครับ ครับผม นี่ก็คือลายแมงภู่ตอมดอกนะครับ ผิดพลาดตรงใดก็ขออภัยนะครับ ซึ่งเป็นลายอีสานที่ติดหูนะครับ มานานนะครับผม ซึ่งมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาบรรเลงให้พี่น้องฟังนะครับผม ในส่วนของประวัติหรือว่าลายอื่นนะครับ เดี๋ยวจะนำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ